This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาว่าถึงเรื่องของคำคำหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะก่อปัญหาให้มากๆกับการที่เป็นประโยชน์ต่อ relationship และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรอบๆตัว นั่นก็คือคำว่า care เออมันเป็นคำที่ฟังดูแล้วแบบละมุนหู แล้วก็เชื่อว่ามันทำให้จิตใจเราแบบอ่อนนุ่มลงไปอ่าคำว่า care มันเป็นคำที่ดีเนาะทำให้เกิดรอยยิ้มขึ้นมา แต่ว่ามันก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันถ้า balance ไม่ดี เหมือนกับทุกอย่างในโลกที่มากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ได้ แต่ balance อยู่ตรงไหนนั่นคือปัญหาเลยครับ ก็จะมีคนที่บอกว่าต้องแคร์ด้วยเหรอวะ <laughs> กับในขณะที่บางคนบอกว่าแกไม่แคร์ฉันเลยอ่ะ เออ นี่ไงมันเกิดจากการที่ไม่พอดีสักอย่างหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันจะไม่แคร์เลยได้ไหม ก็ไม่ได้เนาะ หลายๆคนอาจจะเคยมีปัญหาว่าแคร์คนอื่นเยอะเกินไปจนลืมตัวเอง เขาก็จะมีปัญหาชุดหนึ่ง กับบางคนที่อาจจะเจอปัญหาในชีวิต เพราะว่าเราไม่ใส่ใจคนอื่นเลย เขาก็จะมีปัญหาอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่มันสำคัญระหว่างตัวคุณกับคนอื่นๆรอบตัว relationship ทุกอย่างทั้งปวง สิ่งที่มันสำคัญคือมันต้องมี give and take ถูกไหม มันต้องมีทั้งให้ มันต้องมีทั้งรับ so the crucial part of relationship is knowing and being known, hearing and being heard. เราต้องรู้รู้เขา แล้วเราก็รู้เรา ให้เราเป็นที่เข้าใจของคนอื่นเขาด้วย เราเราต้องฟังเขาพร้อมๆกับที่เขาต้องได้ฟังเราด้วย มันต้องมีการให้และรับตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามีแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง มันไม่ work ไม่ work แน่นอน แต่วันนี้เราอาจจะมาเน้นที่คนที่มีปัญหาคือแคร์มากเกินไปนะครับ แคร์มากเกินไปจนทำให้เกิดปัญหามากมาย ก็คือไม่มีความสุข เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนอื่นหมดเลย เพราะเราแคร์หมดเลยทุกคน ไม่มีใครที่เราไม่แคร์ และเราก็มีปมบางอย่างที่รู้สึกว่าผลกระทบหรือผลเสียที่จะเกิดจากการที่เราไม่แคร์คนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นทุกข์มากกว่าการที่เราแคร์เขาน้อยเกินไป เลยยอมแคร์มากเกินไปก่อนดีกว่า สิ่งที่เราหยุดแคร์ไม่ได้เพราะว่าอะไรหนึ่งเราไม่อยากได้ rejection ใช่ไหม rejection คือการถูกปฏิเสธจากคนอื่น มันต้องย้อนกลับไปสมัยที่เรายังเป็นมนุษย์ถ้ำกันอยู่เลยอะ การถูก reject ออกจากกลุ่มเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแค่คุณแบบหวายไม่มีคนคบ แต่มึงตายนะ เพราะว่าสังคมมนุษย์มันต้องอยู่ด้วยกัน มันต้องช่วยกัน ไม่งั้นจะไม่มีคนช่วยคุณเวลาที่แบบช้างแมมมอธไล่ล่าคุณอยู่อะไรเงี้ย หรือไม่มีการแบบช่วยกันล่าสัตว์ ช่วยกันหาของกิน ช่วยช่วยกันกอดกันเวลาอากาศมันหนาว มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว คือมันต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้นการถูกปฏิเสธโดนขับออกจากกลุ่ม ถึงเป็นสิ่งที่เคยแบบ fatal ถึงตาย มันไม่ใช่แค่ไม่แฮปปี้อ่ะ มันถึงตาย มันก็เลยเป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติของมนุษย์ว่า เราจะถูก reject ไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องแคร์ ต้องคิดตลอดเวลาว่าคนอื่นคิดกับเรายังไง ทุกคนในกลุ่มยังรักเราอยู่ไหม ยังมีที่ทางของเราในในกลุ่มนี้ในเผ่านี้อยู่หรือเปล่า เราจะเป็นคนนอกคอกไม่ได้ อ่า นั่นคือเหตุผลหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือ things tend to be easier when others like us and more stressful when they don't. อันนี้อาจจะไม่ต้องถึงเรื่องของ survival เนอะไม่ใช่การอยู่รอดแล้ว แต่ว่าการที่มีที่ทางในสังคมและเป็นที่ที่รักที่ชื่นชอบในสังคม things will get easier การที่เราอยากได้อะไร คนก็จะให้เราเพราะเขาชอบเรา ง่ายๆแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะทำให้คนชอบอยู่เสมอ คนต้องชอบ ไม่งั้นถ้าเกิดคนไม่ชอบปั๊บเนี่ย โอ้โหชีวิตยาก อยู่ยากทันที นั่นคือเหตุผลที่เราหยุดแคร์ไม่ได้สองข้อใหญ่ๆ ถูกไหมครับ แต่ทุกคนก็รู้ว่าพอแคร์เยอะเกินไปแล้วเนี่ยชีวิตเราจะแย่ เพราะฉะนั้นคำถามคือ ไม่ไม่ใช่การที่ว่าทำยังไงถึงจะหยุดแคร์นะ แต่คือ how to care less จากที่คุณแคร์มากๆเนี่ยน้อยลงมานิดนึง ให้ถึงระดับที่ไม่เป็นปัญหากับชีวิตเราทำอย่างไร ข้อหนึ่ง love yourself and be your own best friend มันเป็นคอนเซปต์ที่มันดูยิ่งใหญ่มากเลยเนาะแล้วเราก็ได้ยินบ่อยแบบ self love เอ่ย self empathy เอ่ยรักตัวเองนะต่างๆ คือเออรู้ว่ามันดีแต่ทำยังไงวะ หลายๆ คนก็มีปัญหาในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่จริงๆ แล้วลองถามตัวเองข้อนี้ว่า do you really love yourself at the core? Like the people who you really are? Do you love that person? คุณชอบคนที่คุณเป็นจริง ๆ หรือเปล่า เช่นสมมตินะ คุณเป็นคนที่มีรสนิยมประหลาด หรือคุณเป็นคนที่เงียบและพูดไม่ค่อยเก่ง เออ สังคมอาจจะบอกว่า เฮ้ย คนเราต้องรู้จักพูดคุยดี คนเราต้องรู้จัก present ตัวเองนะ คนเราต้องแบบชอบอะไรที่คนอื่นเขาชอบกัน มันจะได้รู้สึกแบบ เอ้ย เป็นคนคอเดียวกัน เป็นคนพันธุ์เดียวกันอยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนอย่างนั้นจริงๆอ่ะ คุณเป็นคนชอบอะไรประหลาดจริง ๆ คุณไม่ได้ชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา คุณชอบเลี้ยงอีกัวน่าอย่างเงี้ย เออ หรือคุณเป็นคนที่แบบไม่พูด ไม่ชอบพูดอ่ะ เวลาพูดรู้สึกกดดัน รู้สึกไม่ไม่ถนัด แต่คุณชอบตัวตนคนนั้นที่คุณเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีปัญหากับตัวตนที่คุณเป็น คุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปง้องอนให้คนอื่นมาชอบเรา ก็ได้ คือไม่ใช่ทุกคน ถ้าสมมุติเกิดอย่างน้อยคุณชอบตัวเองแล้วเนี่ย you won't need external validation. External คือมาจากภายนอกตรงข้ามกับ internal. External validation คือ validation มันแปลว่าการที่ใครสักคนยอมรับว่าใครสักคนหรืออะไรบางอย่าง มันถูกต้องมันดีมันเหมาะ แล้วก็ชอบเลยเป็นอย่างนี้ได้เลย นั่นคือ validation คนเราต้องการ validation จากคนอื่นเหมือนกัน ก็คือต่อให้เราคิดว่ามันดีแค่ไหน ถ้าคนอื่นไม่มีใครชอบเลยอ่ะก็อยู่ยาก ถามว่า validation จำเป็นไหมก็จำเป็นเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราต้องต้องไปขอสิ่งนี้จากทุกคน แม้จะเป็นคนที่เราไม่รู้จักและไม่แคร์และไม่สำคัญเลย เราต้องการ validation ตลอดเวลา นั่นคือการเริ่มเสพติด validation แล้วนะครับทำไมอ่ะการที่จะมีคนไม่ไม่ชอบเราสักคนหนึ่งมันจะทำให้นอนไม่หลับเลยเหรอเออถ้ามันไม่หนักถึงขนาดนั้นนะ ก็ไม่เห็นเป็นไร อย่างน้อยเรารู้ว่าเราชอบในสิ่งที่เราเป็น ชอบในคนแบบที่เราเป็น เราเป็นเพื่อนที่ดีของตัวเองได้เพราะว่าก็จบนะอืมก็จบ เพราะฉะนั้น look at the core. The core มันคือแก่นจริง ๆ ของเรา นั่นคือคนที่เราชอบจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันต้อง struggle กับความรู้สึกนี้มาก ๆ เลยนะ แต่มันต้องยอมรับว่ามัน is a tough reality เป็นความจริงที่โหดร้าย but you'll never be able to make everyone like you. เราทำให้ทุกคนชอบเราไม่ได้นะ no matter what you do. มันไม่สามารถ and guess what? Nobody else can either. ไม่มีใครต่อให้เป็นคนที่คนชอบที่สุดเนี่ยมันต้องมีคนที่เกลียดอยู่ดี นี่คือความจริงของโลกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจ และอยู่กับมันให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคนอื่นจะชอบหรือไม่ชอบยังไง ให้มันเป็นเหตุผลข้อรองรอง แต่ถ้าสมมุติเกิดคุณโอเคกับตัวเองก่อน คุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถจะแคร์กับคนอื่นน้อยลงได้ นั่นคือข้อหนึ่ง อันที่สองครับ check the facts and don't jump to conclusion. ข้อนี้คืออะไรอ่ะลองคิดดูว่าสมมติมันจะมีหลายครั้งที่ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ แล้วเราหันไปมองว่าแบบอุ๊ยทำไมคนนี้ทำหน้าอย่างนั้นนะทำไมคนนี้เขาไม่ลุกขึ้นมาปรบมือกับไอเดียที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเฉลิมฉลองมาก แล้วเราก็จะคิดไปเองทันทีว่า เขาต้องไม่ชอบเราแน่เลยอะเราต้องพูดอะไรโง่ๆไปแน่เลยอะ นั่นคือสิ่งที่จิตใจเราทำร้ายตัวเราเองในบางครั้งอย่างช่วยไม่ได้ เพราะเรา jump to conclusion ด่วนสรุปไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเขา react ออกมา มันเกี่ยวกับเราหมดเลย แต่จริงๆ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องของเขา เขาอาจจะมี issue ส่วนตัว เขาอาจจะทะเลาะกับแฟนมา เขาอาจจะดีลกับปัญหาของเขาอยู่ ไม่เกี่ยวกับเรา so not everything is about us นั่นคือสิ่งที่คุณต้องต้องจำเอาไว้นะครับ อย่าไปคิดว่าแบบทุกอย่างที่คนทำอ่ะมันเกี่ยวกับสิ่งที่เราแสดงออกไปเสมอ ไม่ใช่ มีประโยคหนึ่งชอบมากเขาบอกว่า we get in the way of our own happiness when we start trying to read minds ถ้าคุณพยายามจะอ่านใจทุกคน นั่นคือการที่เรากำลังขัดขวางให้ตัวเราไม่มีความสุขได้ชะงัดที่สุด อย่าพยายามอ่านใจทุกคน บางทีมันไม่จำเป็นขนาดนั้น หรือถ้าสมมติเกิดรู้สึกอยากรู้มากถามฮะถามถามเลย ว่าเดี๋ยวนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมนำเสนอเรื่องนี้ไปทำหน้างงๆ หรือว่าทำหน้าไม่โอเค มีอะไรให้ผมอธิบายเพิ่มเติมไหมครับ อะไรก็ว่าไปแต่ไม่ใช่แบบเอามานอยเองที่บ้านแล้วก็แบบเอ้าตกลงมันไม่เกี่ยวกับเราเลย ก็ก็ได้นะ <laughs> บางทีมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ so check the facts and don't jump to conclusion. Not everything around you is about you นะครับ อันต่อมา อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน Stick with the people who love you for for you for who you are. เราต้องเลือกครับ ต้องเลือกว่าเราควรจะปล่อยให้ใครบ้าง มีผลต่อความรู้สึกที่เราจะมีกับตัวเอง เพราะฉะนั้น so you should stick with people who really love you for who you are. Surround yourself with people who point out the best in you, and that would help make you immune to the criticism of others. Immune ก็แปลว่ามีภูมิคุ้มกัน ถ้าสมมติเกิดเราอยู่กับคนที่บอกเราตลอดเลยว่า เออ แกทำสิ่งนี้มันดีนะเว้ย เฮ้ย เราชอบที่แกเป็นแบบนี้มากเลย รับข้อมูลแบบนี้เข้ามาบ้าง โดยคนที่เราเชื่อว่าเขาไม่ได้แบบสตรอเบอรี่กับเรา เขาหวังดีกับเราจริง ๆ เขา get ว่าเราเป็นยังไงจริง ๆ เนี่ยจะเป็นตัวที่เสริมภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุด ภูมิคุ้มกันต่ออะไร ต่อคำพูดวิจารณ์บ้าๆบอๆของใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้จริง ๆ นะ คือใครวะ แต่มาพิมพ์แบบอะไรแย่ๆบนไทม์ไลน์ของเรา ในคอมเมนต์ของเรา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแย่มาก แต่ถ้าสมมติเกิดคุณรู้ว่า อ๋อ คนเหล่านี้คือขยะ คือ nobody ที่เราไม่จำเป็นต้องใส่ใจเลย เพราะเรามีคนที่เราแคร์อยู่แล้ว และคนที่เราแคร์อยู่แล้วอ่ะเขารู้ว่าเราเป็นยังไง เท่านั้นเอง เท่านั้นเองฮะ คุณก็จะ care less ทันทีกับคนเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณควรทำ ต่อมาคือ allow yourself to be vulnerable คำว่า vulnerable มันคือเจ็บได้ร้องไห้เป็น ไม่ใช่คนที่อยู่ยงคงกระพัน ไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้สึก เจ็บเป็นร้องไห้ก็เป็น นั่นคือ vulnerable ทำไมเราต้องปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้บ้าง เพราะว่านั่นคือความเป็นมนุษย์แหละ ถูกว่า ถ้าสมมุติเกิดเราไม่เจ็บไม่ตายไม่รู้สึกอะไรเลย เราก็จะเป็นหุ่นยนต์เป็น Android เพราะฉะนั้นมันก็คือ part หนึ่งของความเป็นมนุษย์ เขาบอกว่า it can be terrifying to go against the grain. Terrifying คือน่ากลัวมากๆ Go against the grain ก็แปลว่าทำอะไรบางอย่างที่ขัดกับที่ทุกคนคิดว่าดีหรือว่าที่เขาชอบกัน ที่เขาเชื่อกัน เราสวนกระแส มันเป็นสิ่งที่อาจจะน่ากลัวได้มากๆเลยนะ เราจะกลายเป็นคนที่ unpopular ทันที คือเอ้าทำไมไปคิดอย่างนั้นไปชอบอย่างนั้นในขณะที่คนอื่นเขาไม่ชอบกัน หรือว่าทำไมไม่ชอบสิ่งที่ทุกคนชอบวะ หรือบางทีเรา speak out speak out คือคิดยังไงเชื่อยังไงพูดออกมาเลย take a risk กล้าเสี่ยง or face disapproval หรือกล้ายอมรับในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ยอมรับในตัวเรา อืมก็คือกล้าที่จะโอเค เข้าใจว่ามีคนไม่โอเคกับเรา ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมาก ๆ เหมือนกัน But decide what matters to you and trust yourself and go for it. That's important too. คุณต้องตัดสินใจเองนะว่า อะไรที่มันสำคัญบ้าง ใครที่เราต้องแคร์บ้าง ต้องเชื่อในความคิดของตัวเองบ้าง และถ้าเกิดอยากจะลุยลุยเลย มันต้องทำแบบนี้บ้างเหมือนกัน คือถ้าสมมติเกิดเราจะ play safe ตลอดเวลา play safe ก็คือไม่กล้าเสี่ยงกับอะไรเลยถูกไหมฮะ เราก็จะไม่เติบโตนะ We're not going anywhere. We're not growing as a person. เพราะเราไม่อนุญาตให้ตัวเอง ได้เผชิญกับโอกาสที่อาจจะล้มเหลวได้บ้าง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือถ้าเกิดคุณกลัวเจ็บมากเกินไป คุณหวั่นไหวมากเกินไป คุณก็จะต้องแคร์ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างตลอดไป และคุณก็จะไม่เติบโต หรือคุณจะเสียโอกาสในการที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะเพราะบางครั้งเราต้องเจอในสิ่งที่แบบเราต้อง fail มากๆก่อน เราถึงจะเรียนรู้ในการที่จะกระโดด เพราะฉะนั้นการที่แคร์มากคือการที่ play safe ไปหมดเลยถูกไหมเออคุณต้อง get ว่าเฮ้ยโอกาสที่คนจะไม่เห็นด้วยกับเรา โอกาสที่คุณจะ fail มันสำคัญต่อการเติบโตนะ ถ้าคุณตระหนักในสิ่งนี้ได้ คุณจะกล้าแคร์ให้น้อยลง อันต่อมาอันสุดท้าย ผมว่าเป็นสิ่งที่รูปธรรมมาก ๆ เลยนะครับ คือทุกครั้งที่คุณจะพูดขอโทษออกมา คิดก่อนนิดนึงว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องขอโทษจริงหรือเปล่า So stop apologizing too damn often. เพราะหลายๆคนมันจะเป็นคำติดปากเลยนะแบบขอโทษไว้ก่อน ขอโทษ ขอโทษ ขออภัย เราผิดเอง แต่เดี๋ยวนะ บางครั้งมันไม่ต้องขอโทษก็ได้นะ มันต้องคิดดูดีๆว่ามัน well warranted หรือเปล่า เขาว่า well warranted ก็คือเข้าใจได้แล้วยอมรับได้ เพราะมันสมเหตุสมผล เช่น สมมติเราทำในสิ่งที่มันผิดจริงๆ ทำร้ายคนอื่นจริงๆ then apology is well warranted แต่ก็ควรจะ apologize ถูกต้องแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเอะอะก็ I apologize เอะอะก็ I'm sorry เพื่อที่จะรักษาความนิยม หรือว่าทำให้คนอื่นเขารู้สึกยังชอบเราอยู่ แต่บางทีเราไม่จำเป็นจะต้อง apologize for who you are เออ เรากำลัง apologize กับอะไรครับ กับสิ่งที่เราทำผิด หรือตัวตนที่เราเป็น โดยที่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร เออ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้อง มันไม่มีสูตรหรอกมั้งผมว่านะ แต่เราต้องครุ่นคิดกับมันเหมือนกันว่า ทุกครั้งที่เราพูดขอโทษขอโพยออกไปเนี่ย เราขอโทษกับอะไร อืมและทั้งหมดนี้ก็น่าจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นกับการแคร์น้อยลงกับสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแคร์ครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ มีหลายคำที่อยากจะให้จดจำหรือว่าดีไม่ดีท่องไว้เลยนะฮะหนึ่ง at the core ก็คือแก่นแท้ของตัวตนของเรา ถ้าเราชอบตรงนั้น เราจะแคร์กับอะไรที่ไม่จำเป็นต้องแคร์น้อยลง สอง validation คำนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้มากๆ แต่ต้องไม่มากเกินไปนะ ไม่งั้นเราจะไม่เหลือพื้นที่ให้กับตัวเองเลยในการ validate ตัวเองนะครับ validation คือการยอมรับว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยดีเหมาะใช่นะครับ เก็บพื้นที่บางส่วนให้กับการ validate ตัวเองบ้าง ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนอื่นทั้งหมดนะครับคำที่สาม immune immune ก็คือมีภูมิคุ้มกันนะครับคำที่สี่ครับ to go against the grain ก็แปลว่าสวนกระแสนั่นเองนะครับทำในบางอย่างที่ขัดกับความชอบของคนอื่น คนส่วนใหญ่หรือว่าเขาฮิตแบบนี้กัน เรามีฮิตอะไรนั่นคือ go against the grain to play it safe หลายๆคนน่าจะเคยพูดทับศัพท์คำนี้บ่อยเลยนะก็คือทำอะไรทุกอย่างแบบไม่ยอมเสี่ยงเลย ปลอดภัยไว้ก่อนเสมอนะครับเราไม่อยากจะ fail นั่นเองก็เลย play safe well warranted ก็คือมันรับได้มันเข้าใจได้แล้วโอเคนะ เพราะว่ามันสมเหตุสมผลอยู่ ก็คือบางอย่างที่มัน well warranted และสุดท้ายอยากจะฝากว่า a crucial part of any relationships is knowing and being known, hearing and being heard ง่ายๆก็คือเราต้องมีทั้งเป็นผู้ให้และผู้รับในทุกความสัมพันธ์ครับ เราต้องเข้าอกเข้าใจคนอื่น และยอมให้คนอื่นเข้าอกเข้าใจเราด้วย เราต้องฟังคนอื่น พร้อมๆกับต้องให้คนอื่นได้ฟังเราด้วย นั่นคือ relationship ที่ well balanced หรือว่าสมดุลนะครับ และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่episode แรกครับ มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast หรือว่าที่ไหนก็ตามที่คุณฟัง Podcast นะครับ และสำหรับคนที่ติดตามหรือว่าถนัด YouTube นะครับ ได้เลยฮะ ติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ knd Studio ถ้าสมมติเกิดติดตามบน YouTube ก็จะได้ทั้ง text ทั้ง slide ขึ้นคำศัพท์ให้บางทีมีรูปประกอบด้วยก็อาจจะสะดวกสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วย หรือว่าอยากได้คอนเทนต์สองภาษานะครับ ติดตามได้จาก knd Studio YouTube Channel ครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.